นี่คณะซ้อมนะครับ
โดนบ้าโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยกูเด็ดกูเด็ด
Run.
กูเด็ด
ส้มหยุด หยุดแบบไม่มีอะไรกั้นน่ะ รู้จักปะ
ว่าไป
กับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับช่องปอมปาร์เกอร์นะครับ วันนี้อยู่กับปอมโจ๊กครับ
มาครับ มอสจอนครับ
เฮ้ย เรามาเป็นเซตได้เรามาเป็นเซตได้ช่องปาร์เกอร์
ว่าไป
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น BB gun กันนะทุกคน
ครับอยากแบบอยาก
อยากเจ็บตัว
โดนยิงหัวครับ
อยากเจ็บตัวอะไรเงี้ย
อยากโดนเน้นๆนะครับ
อยากมีแพ้ครับ
อยากมีแพ้ที่หัว
หัวต้องการทิงเจอ
เฮ้ย
ไม่รู้คืออะไรหิวน้ำเกลือ
วันนี้ เรามีแขกรับเชิญด้วย
ทุกคนอยากรู้ครับว่าแขกรับเชิญคือใคร
เฮ้ย
โจทย์เลยโจทย์
โจดคนดังเมืองกาญไม่ได้หรอกเฮ้ยเขาเชิญติดเนอร์ครับติดเนอร์
คู่แข่งเราอะ คู่แข่งเราอะ
ขอเชิญติดเนอร์นะครับ
ครับติดเนอร์เฮ้ย เปิดตัวก็โอ้ยนะครับนี่นะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราก็อยากมีแพ้ที่หัวใช่ป่ะจะดวลยังไง
ไม่ธรรมดา
คนแพ้ต้องโดนอะไรครับพี่หมอ
ต้องมีเกมทำโทษนะครับแต่ยังไม่บอกว่าคืออะไร
มันมี การทำโทษกันอยู่แล้วครับ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราแบ่งซี่ครับนี้ให้หัวหน้าทีมครับให้อันนี้ที่เขี้ยวนะครับก้มซี่ให้เรามาเจอกันหน่อยครับว่าลองดูความโหดของตินเนอร์ครับรอชมได้เลยครับ ของจริงอันนี้ของจริงนะลองยิงจากกล้องก่อน ปัง โอ้ยโอ้ยกล้องสั่น นี่คณะซ้อมครับ
โดนบ้าโอ้ย
อุ้ย โดนไหนอ่ะ เฮ้ย เจ็บจริง พี่โจ๊กเจ็บไหมครับ เจ็บของจริงก่อนนะครับ
เอาแบบอ่านอย่างนี้
เฮ้ยพี่โจ๊กจัดหัวเลยเปล่า
เดี๋ยวดูครับ
ไป พี่โจ๊ก
ครับผม
เน้นไหนครับ กลางหลังครับ
ตอนแรกว่าจะเอาหัวกับกลัวมันเจ็บต้องข้ามเพื่อน
โอ้โหเน้น
ใช่ปะ ถ้าอย่างเงี้ยกลัวไม่เจ็บ
ก็มาดิลองดูไปดิ
ไปดิ ก็มา
เอาล่ะ
Run.
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าอย่างเงี้ยกลัวไม่เจ็บ
เฮ้ยสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง ได้อยู่จกไข่ไข่ไข่ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เน้นไข่อย่างเดียวครับ
นั่นแหละ
เล็งแล้วยิงเท่านั้นนะครับ
ห้ามทำท่าอื่น
ห้าม overhead overhead ไม่ได้นะครับ side head ก็ไม่ได้ ถ้ายิงแบบแรมโบ้ก็ไม่ได้นะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครจะทำวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งยาวเฮ้ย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 รอดูในเกมนะครับทุกคนรอดูในเกมนะครับทุกคน เข้าไปนี้นะ เอาให้ได้นะไปแล้วนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเอาเอา
เอา
กูไม่บอกอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ไป ลุย เริ่มยังเริ่มยังเริ่มยังเอาเลย ไอ้เหี้ยมันยิงยังไงวะ มันเล็งยังไงวะ
ปัง
โดนโดนโดน นะครับทุกคนเราจะไปล่าไปครับทุกคน
ปัง
คู่ยิงคู่ยิงคู่ก็เลย ยิงยิง
มันต้องตายเรา
ว่าไป
Run.
เด็ดเด็ดเด็ดเอาไอ้เหี้ยตกใจ ใครวะ ไอ้เหี้ย
Run. Run.
อยู่เด็ด
ปัง
ไปเริ่มใหม่
Run. Run.
โอ้ยกูเด็ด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 
ปัง
ลูกบอล ลูกบอลทำไงวะ เฮ้ยลูกบอลทำไงวะ
Run. ปัง
โอ้ยเจ็บเอาตรงคอเลยอะ ปักเกอร์เนี่ยปักเกอร์ปักเกอร์ใช่เดียวดิ Run.
ไอ้เปอร์
โดนโดนโดน
โดนโดน โดนยัง โอ้ยเหนื่อย
Run.
โอเคโอเค ยกมือเลยนะยกมือเลยนะ โดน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 
ปัง ปัง ปัง
ไอ้เหี้ยเหนื่อยเหนื่อยจริงเหนื่อย
Run.
ห้ามโอห้ามโอห้าม overhead
เฮ้ยเมื่อกี้ใครจะทำวะ
Side head ก็ไม่ได้ side head ก็ไม่ได้
ปัง Run.
เอาละทุกคนครับโอ้โหนี่ก็เล่นแบบโคตรมันอะมันไหมครับ เออเล่นมันจนแบบไม่มีคนแพ้ คือแบบตั้งคนตั้งยิงอะใช่ปะ
ยิงเดียวยิงเดียวยิงเดียว
โอ้โห รู้เรื่องเลย แตกหนึ่ง
ปัง
อ๋อเดี๋ยวเราจะเล่นเกมที่โหดที่สุดใช่ไหมพี่
ได้แล้ว
เกมอะไรพี่
ตัดสินกันไม่ได้ไงทุกคน
ก็คือเกมอะไรพี่มอส
เป่า
เป่าเหี้ย
เป่ายิงฉุบ
บังชุบเอาล่ะ
ใครแพ้ทำอะไรอ่ะ ใครแพ้แก้ผ้าเดินกลับบ้าน
เอาล่ะใครแพ้ก็ต้องเลี้ยงข้าวมือนี้นะครับข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยทุกคน ก็เดี๋ยวส่งตัวแทนครับทางนี้จะเป็นใคร มอส ครับโอเคครับพี่มอสครับต้องส่งพี่มอสนะเออเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน หนึ่งแมตช์
ยาวด้วย
ยังยิงยาวรอบเดียวนะครับพี่ เอา ไปเรื่อยศึกแห่งศักดิ์ศรีครับทุกคน ใครแพ้เลี้ยงข้าวนะครับ
เฮ้ย
ระหว่างติดเนอร์กับปาร์เกอร์ครับหนึ่ง
ยังยิงยาวอ่ะ
ยัง
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุ๊บ
จุ๊บ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
จุ๊บ โอ้ แขกรับเชิญนะครับโอ้โหเราขอบคุณแขกรับเชิญวันนี้ต้องขอบคุณติดเนอร์ครับเจ้าภาพมือเลี้ยงข้าวมือนี้นะครับ
ก็ชิวๆครับ
เราก็ฝากติดตาม ช่องปอมปาร์คเกอร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะ
และนี่ด้วยสถานที่ครับผมขอขอบคุณด้วย
แล้วก็ขอบคุณสถานที่พี่
BB กัน
พี่อ้นนะครับ BB GUN ฮามากานะครับ
อามากาบีบีกัน
ใคร
สนใจนะครับเบอร์ด้านล่างนี่เลยครับทุกคน
สนใจเบอร์ด้านล่างนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับพี่มอสปิดคลิปดิ
บอลเป็น
เดินไปปิดกล้องเดินไปปิดกล้องโอ้โห
พี่ตาโคตรไง พี่ตาโคตรนะ